วันนี้ก็จะเป็นเมนูที่ลูกสาวขอมานะคะ เป็นเมนูที่ลูกสาวชอบมากนะคะ วันนี้จะทำขนมปังหน้าหมูนะคะ ให้ลูกสาว แต่ว่าเครื่องอาจจะไม่ได้ครบเหมือนที่เมืองไทยนะคะ ARISA ก็ใส่เท่าที่มีนะคะ นี่เป็นน้ำส้มสายชูแบบว่าใส่ผักดองสำเร็จรูปนะคะ ก็ไม่มีพริกแดงนะ มีเป็นสีเขียวนะ ตอนคลิปนี้จริงๆถ่ายไว้นานแล้วค่ะ แต่ไม่มีโอกาสได้ลงสักทีนะคะ แล้วก็ไม่ได้ใส่ผักชี เพราะว่าสามีไม่กินนะคะ ก็ส่วนไส้นะคะ ไม่มีอะไรมากเลยนะคะ ก็สิ่งที่เราต้องเตรียมหมูสับนะคะ แล้วก็ขนมปังแผ่นนะคะ ก็ARISAใช้แบบว่าถุงหนึ่งมันมี 8 ใบหรือว่า 8 ชิ้นนะคะ ขนมปัง แล้วก็เอามาผึ่งไล่ความชื้นนะคะ ส่วนตัวหมูสับนะคะ จะใส่เกลือพริกไทยกระเทียมนะคะ น้ำตาล ซอสปรุงรสนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่ซอสน้ำมันหอยนะคะ คนให้เข้ากันแค่นั้นเองค่ะ ก็ไม่ยุ่งยากนะคะ แล้วก็มีไข่นะคะ เพื่อเอาไว้ทาขนมปัง แล้วก็ทาหมูจะได้ติดแน่นๆนะคะ ก็เวลาทาก็ให้กดๆนิดนึงนะคะ เวลาไปทอดมันก็จะไม่แยกจากกันนะคะ ส่วนน้ำจิ้มนะคะ ARISAก็ง่ายๆเลย แตงกวาญี่ปุ่นนะคะ น้ำส้มสายชูสำเร็จรูปนะคะ แล้วก็ไม่มีพริกสีแดงใช้พริกเขียวนะคะ จริงๆคลิปนี้ก็ถ่ายไว้นานนะคะ แต่ไม่มีโอกาสได้ลงสักทีนะคะ ARISAตอนแรกเอาขนมปังนะคะไปผึ่งจนไล่ความชื้น เวลาเราไปทอดนะคะ มันจะได้กรอบง่ายๆนะคะ แต่เวลาทอดต้องระวังนะคะ ต้องใช้ไฟแบบว่าปานกลางแต่ว่าอ่อนนิดนึงนะคะ แล้วก็หมั่นดูนะคะ